รับรถมาคันหนึ่งครับ คันนี้เป็น Vespa New สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะ ลูกค้าก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็ได้ติดต่อมานะครับ ว่าจะเอารถมาทำกับที่ร้านนะครับ ก็ ก็ตอนนี้ก็คือรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆแบบยังไม่ได้แตะต้องเลยอ่ะเดี๋ยวผมเอารถเอาลงให้ดูแล้วกัน คันนี้เนี่ยโปรเจกต์ก็คือต้องการที่จะโหลดหน้าโหลดหลังนะครับ เพราะเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ใช้งานลำบากนะครับ ก็จะทำในส่วนของโช้คหน้าโช้คหลังแล้วก็เบาะแล้วก็ขาตั้งข้างจัดทรงให้เรียบร้อยเลยเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็มาดูนะตอนนี้ผมเนี่ยความสูงของผมประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะผมนั่งเองก็เวสป้าก็รู้กันอยู่ครับว่ามันอาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับ ไม่เหมาะกับใครทุกคนนะก็ผมก็โอเคประมาณนี้ถ้าถ้าผมเนี่ยโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยนะ อันนี้ก็คือเรา เรานั่งสองขาเนี่ยก็เหลือๆไม่มีปัญหา แต่ถ้าผู้หญิงอาจจะลำบากหน่อย นะก็ตอนนี้เนี่ยคือผมรับงานมาก็ประมาณนี้ครับ ต้องการจะทำให้มันต่ำลงนะครับ ต่ำลงให้ได้มากที่สุด เพราะว่าความสูงของเจ้าของรถเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เน้นใช้งานในเมืองนะ ว่าจะดูก็จะให้ balance การใช้งานมันจะได้แบบคล่องตัวสะดวกนะครับ จะได้แบบขับรถไม่ไม่ไม่ต้องระแวงนะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเช็คโช้คหน้าดูว่าประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ คันนี้เนี่ยตั้ง เอารถมาให้ผม รับรถไว้เนี่ยก็ประมาณ เจ้าของไม่ได้รีบด้วย แต่ถ้ารู้มาก็คือเจ้าของอยู่ที่เบตงนะครับ เป็นรถป้ายแดง อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะ ลองโยกโช้คหน้าให้ดูแล้วกันว่าเดิมๆมันจะเป็นประมาณนี้นะ ก็ ประมาณเนี้ยประมาณประมาณครับ ก็โช้คหน้าของเวสป้าก็ไม่ได้ว่าแบบ นุ่มนวลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โช้คหลังก็ประมาณนี้นะครับ โช้คหลังค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ค่อนข้างดีมากเลยครับ โช้คหลังฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น สปรินหนึ่งสองห้านะครับ สปรินหนึ่งสองห้าแต่เป็น body เดียวกับสปรินหนึ่งห้าศูนย์เลย นะครับ ก็ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะขยับ กล้องไปให้ดูตัว รถด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้เจ้าของเพิ่งไปใส่ตัวกันชนมานะครับ ก็จะเพิ่มน้ำหนักรถเข้าไปอีก ผมลองดูแล้วนะโช้คหลังค่อนข้างดี แต่โช้คหน้าก็อาจจะกระด้างนิดนึง ประมาณนี้ อ่ะลองดูครับ นี่นะตัวรถจริงๆนี่นะความสูงจริงๆประมาณนี้ ก็ลองดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้เวลาประมาณผมใช้เวลาทำประมาณถ้าทำจริงๆก็ประมาณ สองถึงสาม วันนะ แต่ครั้นี้เจ้าของไม่ได้รีบ ก็ให้ให้เวลาผมเต็มที่เสร็จเมื่อไหร่โทรบอกก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเริ่มไปรื้อรถให้ดูแล้วก็จะถ่ายคลิปให้มาดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับคนที่อยากดูคลิปนะ ติดตามยังไงก็ลองดูครับว่าว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะที่แกะมาแล้วนี่เป็นโช้คหน้านะครับ
อันนี้โช้คเดิม
สังเกตดูเดิมๆนะเดิมๆทุกอย่างครับ ก็อันนี้โช้คหลัง นะครับ เริ่มทำการรื้อทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ โหลดโช้คเดิมให้เห็นแล้วว่านี่คือโช้คเดิมนะแล้วก็เอาโช้คเนี่ยมาทำ นี่รื้อทั้งหมดเลยครับ นี่ความสูงเดิมๆจะเป็นประมาณนี้นะนี่โช้คหลังก็เหมือนกันนะเอาเอารื้อมาทำเลยเหมือนกัน ประมาณนี้จะเอาโช้คเดิมทำแล้วก็เซ็ตสปริงใหม่เซ็ตแกนใหม่นะครับ เซ็ตทุกอย่างนะครับให้ให้มันออกมาตามที่ เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะยุบความสูง เซ็ตสปริงใหม่นะครับสปริงก็มีทั้งดัดมีทั้งเผามีทั้งตัดก็ว่ากันไปแต่ผมรับประกันว่าทำกลับเหมือนเดิมได้นะครับไม่มีปัญหาสามารถทำกลับเหมือนเดิมได้
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโช้คที่ผมจะถอดแล้วนะนี่นะเป็นโช้คเดิมที่ยังไม่ได้ทำการ
อ่ะ
ทำอะไรนะอันนี้คือโช้คเดิมๆเลยขนาดเดิมๆเลยผมไม่วัดให้
และนี่ก็ทำการ ทำ strut เรียบร้อยนะครับ strut แกนเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เราจะ ย่นล่างครับเดี๋ยวจะประกอบกัน ก็ ก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ สวยงามเลย เนี่ยงานที่ออกมาเดี๋ยวเราจะไปประกอบละนี่ผมทำ strut ข้างล่างเรียบร้อยแล้วโช้คที่ออกมานะครับหลังจากการโหลดก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ใส่ที่รถกัน จะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โช้คหลังก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากการเซตให้แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยแล้วส่วนโช้คหลังนะครับตัวรถที่เริ่มประกอบมาก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของการจัดทรงขาตั้งข้างนะครับเดี๋ยวเราจะจัดทรงขาตั้งข้างนี่โช้คหน้าก็เริ่มเซตแล้วออกมาประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูตอนที่ ตัวรถ จะเป็นยังไงในส่วนของงานเบาะนะครับผมก็จะใช้เป็นผ้าเบาะเดิมที่ติดมากับรถนี่แหละแล้วก็เราจะปาดจัดทรงใหม่นะครับก็คือจะเน้นเฉพาะส่วนด้านหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของท้องตรงกลางแล้วก็แก้มด้านข้างนะครับเพราะว่าจากการใช้งานคือเราต้องการจะให้มันต่ำลงนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาต่อการทรงตัวรถแล้วก็แก้มด้านข้างเพื่อจะให้ขาในร่องขาเนี่ยลงไปในแบบการเวลาเราเอาขาลงเนี่ยทรงตัวได้มั่นใจขึ้นอ่ะเดี๋ยวประกอบเบาะแล้วมาดูกันอีก และนี่ก็ทรงเบาะที่ผมทำเสร็จนะครับ สังเกตว่าจะเรียบเนียนเหมือนเดิมเลยดูเหมือนไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าด้านหน้าเนี่ยมันทุยหายไปเยอะ นะครับจากองศาเดิมเนี่ยคือหายไปเยอะข้างหลังเนี่ยผมพยายามจะไม่ได้แตะเพราะเน้นใช้งานจริงนะครับแล้วก็เน้นเฉพาะในส่วนของด้านหน้าและด้านหลัง เห็นนะโดยรวมรถจะออกมาประมาณนี้ครับ นี่นะครับก็คือเน้นทรงเป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าพยายามให้เป็นทรงเดิมยังคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือออปชันที่การใช้งานของเจ้าของรถที่เหมาะสมกับเจ้าของรถตัวจริง นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เอารถลงกัน
รีวิวส่งงานด้วยแล้วกันเสร็จแล้วครับก็ตามที่ให้ทำคลิปไปตั้งแต่ตอนรับรถตั้งแต่วิธีทำจนทำรถเสร็จเลยก็รถที่ออกมาก็ประมาณนี้นะก็ข้างหน้านี่คือคันนี้เนี่ยคือเน้นต่ำมากๆคันนี้เป็นสปรินท์หนึ่งห้าศูนย์นะเน้นต่ำมากๆเลยก็มาดูโช้คหน้าก่อนนะโช้คหน้าที่ได้มาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณสัก สองนิ้วได้นะแล้วก็มาดูระยะการเล่นของโช้คหน้าแล้วกันเนี่ยอาจจะเล่นไม่ค่อยเยอะนะแต่คันนี้ค่อนข้างที่จะเน้นให้มันแบบต่ำต่ำจริงๆอ่ะสังเกตว่าล้อหน้านี่จมเลยนะจมเลยนะฮะแล้วก็ ใช่เพราะว่าคนขับเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็เน้นขับคนเดียวในเมืองนะครับก็อาจจะมีทุกลูกบ้างนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของโช้คหลังสังเกตว่าหลังเนี่ยคือตุ่นลงไปเลยนะนี่นะตุ่นลงไปแบบต่ำแบบเห็นๆเลยอ่ะคือล้อนี่จมหายเลยข้างหน้านี่ก็ล้อนี่จมหายเลยนะจมไปในบังโคลนเลยนะครับแต่มาดูความนุ่มนะมาดูความนุ่มของโช้คหลังนี่นะ นี่ นี่นะความนุ่มของโช้คหลังก็ยังแบบมีระยะบ้างแต่ข้างหลังเนี่ยผมเซตให้ค่อนข้างที่จะนิ่มนิ่มกว่าเดิมด้วยนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของเบาะนะครับเบาะนี่ก็คือตัวหลังเนี่ยผมไม่ได้แตะเลยนะครับแต่มาทำในส่วนของข้างหน้าก็คือในส่วนของแอ่งตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูของหัวตรงนี้ก็คือใช้เบาะเดิมและจัดทรงใหม่และดูความนิ่มนะยังนิ่มอยู่แต่ผมพยายามหาจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็ทำแก้มตรงนี้ให้เล็กนะครับทำแก้มข้างหน้านี้ให้เล็กให้สะดวกต่อการขึ้นลงรถแล้วก็ประคองรถเนี่ยผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะหัวเข่าเหลืออย่างนี้เลย หัวเข่าเหลือผมทำรีวิวให้ดูตอนที่รับรถแล้วนะว่าเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ยเหลือประมาณนี้นะครับแล้วก็ขาตั้งข้างแล้วก็จัดทรงให้ด้วยมาดูขาตั้งข้างครับมาดูทรงด้านหน้าด้านหลังนะนี่เวลาจอดรถเนี่ยขาตั้งข้างนี่ผมปรับองศาให้แล้วนะครับจอดรถแบบสบายใจไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะเป็นยังไงอาจจะถ่ายให้ดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ค่อนข้างโอ้ฝั่งนี้ค่อนข้างต่ำนะ ต่ำแล้วสวยมากเพราะเวลารถเวสป้าต่ำๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วดูดีนะมันดูแน่นครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวจริงเนี่ยต่ำมากนะครับแต่ว่าต่ำก็ยังมีระยะที่แบบยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับสังเกตล้อหน้านะจมเลย นะครับรถรถไฟแดงนะใครสนใจที่จะเอารถมาจัดทรงได้นะผมขอย้ำไว้ก่อนนี่เป็นโช้คเดิมทั้งหมดนะครับข้างหน้าก็เป็นโช้คเดิมข้างหลังก็เป็นโช้คเดิมเบาะก็เป็นเบาะเดิมขาตั้งก็เป็นขาตั้งเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็สามารถเซตใหม่ได้เซตโหลดโช้คเดิมได้นะครับก็คันนี้ก็เป็นเจ้าของอยู่ที่อำเภอเบตงนะครับจังหวัดยะลาก็ยังไงก็เชิญได้นะครับเชิญได้คันนี้ส่งรถมาให้ผมทำก็ใช้เวลาทำจริงๆก็ประมาณสามวันแล้วกันบวกลบประมาณนี้แหละโอเคครับก็ส่งงานด้วยแล้วกันนะครับ All New Vespa สองพันยี่สิบห้า ครับผมตามนี้เลยนะครับใครสนใจเชิญได้ครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมรับทำให้จบให้หมดนะครับโอเคครับตามนี้เลย โอเคเอา คันนี้ เป็นเวสป้า หนึ่งสองห้าสปรินสีดำป้ายแดง สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดเลย มาดูสภาพรถกันก่อนเดี๋ยวผมเอารถลงให้ดูนะเป็นรุ่น เอ บี เอส นะครับนี่ก็เบื้องต้นคันนี้มาทำอะไรคันนี้เจ้าของ เป็น คนเบตงนะครับแล้วก็มาปรึกษาผมบอกว่า มีปัญหาเรื่องความสูงครับพอดี เป็นคุณผู้หญิงใช้แล้วก็ปัญหาเรื่องความสูงผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดมาดูขานะครับนี่นี่ผมนะมาตรฐานผมนะ ถามว่า สองขาขาสองข้างเนี่ยไม่เต็มเท้านะผมอยู่ไม่เต็มเท้าครับก็มีแบบมีจิกนิดหน่อย นะมีจิกนิดหน่อยครับแต่ว่า ถ้าเป็นผู้ชายขับไม่มีปัญหานะครับถ้าเราข้างเดียวเนี่ยโอเคได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณบัลเล่เลยเพราะว่าผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะเพราะว่าโจทย์ของคันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบความสูงของเจ้าของรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณประมาณไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบอาจจะมีปัญหาเรื่องความสูงนิดนึง ก็หน้าที่ของผมคือ โหลดโช้คหน้านะครับโหลดโช้คหลังนะครับแล้วก็ทำเบาะแล้วก็ปรับองศาขาตั้งข้าง ทุกอย่างเดิมหมด ไม่มีเปลี่ยนครับโช้คหน้าเดิมโช้คหลังเดิมขาตั้งข้างเดิมเบาะเดิมนะครับคันนี้ผมถ่ายรีวิวให้ดูก่อนตอนรับรถก่อน ตัวนี้เป็นเวสป้า หนึ่งสองห้าสปรินนะครับ เป็น body เหมือนหนึ่งร้อยห้าสิบเลยแต่เป็นเครื่องหนึ่งสองห้า เอ บี เอส สองพันยี่สิบห้าเป็นจอดิจิตอลด้วยเลขไมล์ก็ค่อนข้างน้อยด้วยนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะรถใหม่ป้ายแดงเลย ก็เดี๋ยวผมจะมาโยกโช้คหน้าให้ดูก่อนแล้วกันว่าเดิมๆที่ไม่ได้ทำเนี่ยเป็นยังไงนะ นี่โช้คหน้าก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้ยุบเยอะมากนะส่วนโช้คหลังเนี่ยก็ ประมาณนี้ โช้คหลังค่อนข้างดีนุ่มโช้คหลังนุ่มแต่โช้คหน้าก็ไม่ได้ดีมากนะ รู้สึกว่าระยะยุบไม่ได้เยอะมากนะครับทีนี้เรื่องของความสูงเวลาจอดขาตั้งข้างประมาณนี้ นี่นะอ่ะเดี๋ยวตากล้องมาถ่ายข้างๆหน่อย นะนี่มาดูรถหน่อยป้ายแดงนี่ป้ายแดงนะนี่ครับ อ่ามาดูรถป้ายแดงนะครับ ก็ประมาณนี้คันนี้มีเสริมแต่งด้วยใส่กันชงกันชนอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำการจัดทรงใหม่แล้วกันประมาณนี้ ก็รับรถไว้ก่อนแล้วกันนี่นะความสูงเดิมประมาณนี้นะครับก็โจทย์ของคันนี้เนี่ยผมจะโหลดหน้าไปประมาณ สองนิ้ว โดยประมาณนะครับรวมเซ็ตเนี่ยประมาณสองนิ้ว แล้วก็โช้คหลังเนี่ยจะลงไปจากเดิมประมาณ หนึ่งจุดห้า พยายามจะให้ต่ำที่สุดเพราะว่าคุณผู้หญิงขับเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเพราะโจทย์ของเจ้าของรถคือหนึ่งร้อยห้าสิบไม่สูงไม่เกินจากนี้ แต่เวลาคุณผู้ชายนั่งรวมๆกันก็อาจจะจะต่ำหน่อยแต่ว่าเราก็เน้นพยายามให้ต่ำที่สุดเพราะว่าให้คุณผู้หญิงได้ใช้งานได้สมบูรณ์ปลอดภัยแล้วกันโอเครับรถด้วยเวสป้าแล้วเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนการทำและหลังจากทำเสร็จจะเป็นยังไงโอเคคันนี้ครับส่งงานรับงานด้วยเจอกัน